ที่ญี่ปุ่นนะ BOJ อุเอดะนะ say Central Bank will change policy if prospects of hitting price goal นะ rise sufficiently ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับโดนแรงกดดันนะฮะ คุณอุเอดะเนี่ยนะคาซูโอเอดะเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติของญี่ปุ่นเนี่ยโดนแรงกดดันว่าเอ๊ะ เฟดเองเนี่ยก็ส่งสัญญาณแล้วว่าไม่ขึ้นดอก แถมจะลดดอกด้วยปีหน้า 3 ครั้งนะฮะคือมันต้องลดแล้วดินะมันต้องปรับแล้วนี่ท่าทีของญี่ปุ่นน่ะก็เขาปรับกันแล้วท่าทีญี่ปุ่นทำไมยังไม่ปรับอีกยังคงนโยบายเดิมนะฮะก็คงโดนถามเยอะนะแกก็เลยออกมาอธิบายแล้วกันนะ ก็จะปรับก็ได้นะจะเปลี่ยน policy ก็ได้ will change the policy จะเปลี่ยนก็ได้ครับถ้า มันมี indicator นะ price goal เนี่ย rise นะถึงจุดที่เขาต้องการนะครับเรื่องราคาสินค้าข้าวของที่แพงเนี่ยคือเขาอยากให้เฟ้ออีกนิดนึง แล้วถ้ามันเฟ้อถึงจุดหนึ่งที่เขาต้องการเนี่ย 2% target เนี่ยเขาก็บอกว่ามันอาจจะปรับก็ได้นะเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยน แต่ว่าขอดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแล้วกันนะฮะเขาบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ไม่แน่นอน financial market at home and abroad นะก็ขอดูอีกครั้งหนึ่งผมเข้าใจว่าอย่างนี้นะคำว่าดูอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ให้เดาแล้วกันอันนี้เดา ก็น่าจะเป็น FOMC ครั้งหน้า ให้ผมเดานะก็ FOMC ครั้งหน้ามันก็จะเป็นการ firm ว่าเอ๊ะ คุณเจอโรมพูดจริงหรือเปล่านะฮะ ว่ามันจะลดไม่ลดอะไรไงเพราะตอนนี้ญี่ปุ่นลดไปก็หรือลดไม่ลดตอนนี้มันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากแล้วนะไม่ได้มีผลอะไรมากแล้วเพราะภาพฝั่งนู้นมันกลับตาลปัตรจะเริ่มลงดอกแล้วนะฮะเขาก็คล้ายๆกับรอความชัวร์นะอาจจะค่อนข้าง conservative นิดนึงนะไม่ได้ขยับก่อนเวลาก็เอาแบบชัวร์ๆแล้วกันรออีกสักเดือนหนึ่งถ้ามันชัวร์ก็จะเริ่มขยับลงให้นะฮะอันนี้น่าสนใจสำหรับ BOJ นะการขยับไม่ใช่กลับลงให้ขยับเปลี่ยนนโยบายนะพอเปลี่ยนนโยบายเนี่ยคิดว่าค่าเงินอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันยังไงใครเทรด Forex ก็ ดูดีๆแล้วกันเด้อนะฮะ ไปดูกันต่อนะฮะJapan ครับนี่ฮะล่าสุดก็มีรายงานจาก Nikkei Asia เป็นรายงานจากสื่อของญี่ปุ่นเองนะครับเขาบอกว่ามัน struggle นะ struggle to meet goals for venture capital investment นะก็ต้องบอกว่า ค่อนข้างที่จะติดนะฮะเรื่องของการ มีมาลงทุนอ่ะคือเอาเล่าแบบง่ายๆเลยกันสตาร์ทอัพญี่ปุ่นอ่ะ มีคนสนใจเยอะนะฮะมีคนสนใจเยอะมีไอเดียอะไรเยอะแต่พอเวลาเขาจะมาลงทุนจริงๆนะฮะเขาไม่ลง ไปลงที่อื่นแทนนะฮะอัตราการความสนใจและอัตราการที่แบบตัดสินใจลงทุนเนี่ยปิดดีลเนี่ยไม่ match กันคนเข้ามาเยอะนะครับแต่ว่าเนี่ย startup investment in Japan has failed to match the interest นะตอนจบมันไม่ได้นะหนึ่งเขาบอกตั้งคำถามไปเลยว่ามันเป็นเรื่องของ culture นะ culture barrier นะครับเพราะว่าสภาพculture นะวัฒนธรรมของญี่ปุ่นเนี่ยมันค่อนข้างโดดแล้วก็แตกต่างกันผมว่าไม่แน่ใจว่าคำว่า culture หมายถึงอะไรหมายถึงภาษาอังกฤษ พูดไม่ค่อยได้หรือว่ายังไงหรือพูดได้ไม่ดีหรือ อย่างไรนะไม่แน่ใจแล้วก็ทำให้ Venture เนี่ยไม่มาลงทุนว่างั้นเถอะนะ New company and cultural barrier เห็นไหม cultural barrier ก็คือกำแพงวัฒนธรรมนะที่ค่อนข้างแตกต่างกันกับ foreign investor นะในที่นี้ก็ไม่ได้บอกว่า foreign investor ชาติไหนนะแต่ว่าคนที่จะไปลงทุนที่ญี่ปุ่นเนี่ย mindset ก็จะไม่ค่อยเหมือนคนญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีพอจะปิดดีลกันจริงๆเนี่ย willingness อะอยากแต่พอมาจริงๆก็ไม่ลงนะครับก็เขาบอกว่ามีปัญหานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอยากให้เศรษฐกิจญี่ปุ่นโตเนี่ยจะต้องทำให้มัน attract attract ก็คือดึงดูดคนมากกว่านี้นะฮะนี่คือนิกเกอิเอเชียเขาก็วิเคราะห์ไว้บอกว่า กำแพงบางกำแพงเรื่องของ culture ในญี่ปุ่นเนี่ยควรจะต้องทลายออก ไม่งั้นเนี่ย คุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องนะ บางส่วนผมก็เห็นด้วยนะมันเวลาทำงานเนี่ยคนญี่ปุ่นก็จะมีวิธีของเขาอยู่นะครับแต่ว่าถ้าจะมี VC ถ้าจะมี Venture Capital ของประเทศอื่นเข้าไปเนี่ยก็ต้องเปิดวิธีการทำงานมากขึ้น เพราะว่ามันต้องมีการผสมผสานกันเนาะจะเป็นญี่ปุ่นจ๋าๆมากไม่ได้นะฮะ ผมไม่ได้พูดถึงการท่องเที่ยวนะพูดถึงบริษัทญี่ปุ่น ถ้าใครทำงานในบริษัทญี่ปุ่นจะเข้าใจที่ผมพูดนะ barrier มัน culture มันจะค่อนข้าง extreme นะแล้วถ้า ต่างชาติเข้าไปไม่เข้าใจแล้วเข้าไปอยู่ในระบบเนี่ยมันก็จะแบบ ไม่โอเคไงหลายคนก็จะไม่โอเค มันก็ทำให้ VC เองจริงก็ไปไม่ถึงดวงดาว แล้วก็เนี่ยครับพอนิเคก็วิเคราะห์มาบอกว่าเนี่ยก็สุดท้ายญี่ปุ่นก็เสียหายไปเยอะนะจากการที่เขาไม่มาต่อหรือไม่มาลงทุน